เผ็ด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  ออกหูเลยทีเดียว สวัสดีจ้า มาพบกันอีกแล้วกับแฟนน้องพากิน too M Channel กินแซ่บกินนัวครัวอีสานของเฮาเนาะจ้าเนาะบ่เผ็ดบ่แซ่บบ่นัวบ่กินคือเก่าจ้ามื้อนี้แฟนน้องมีหยังมาสู่กินนี่เลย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 จ้า มาม่าเผ็ด มาเล เผ็ดระดับพริก พริก ghost ghost pepper นี่เลย สั่งมาเพิ่งถึงจ้ะ มื้อนี้เฮาสิมา รีวิวกิน มาม่าเผ็ดเนาะ มื้อนี้แฟนน้องสิกินในจักกล่อง สั่งมาสามกล่องเนาะจ้ะเนาะ กินในกล่องหนึงนี่ก็สุดยอดแล้วได้เพิ่นว่าเผ็ดคักเผ็ดแน่เนาะ เฮาสิมาลองกันเลยว่ามันเผ็ดคือคำเพิ่นเว้าบ่ ต้มน้ำเรียบร้อยแล้วจ้ะ ต้มน้ำมาเรียบร้อยแล้วเอาน้ำออกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวใส่พริกก่อน สามกล่องนี่ ซ่องพริกเพิ่น ใส่ละทางแกะบัดนี้จ้ะนี่พอละ อืม สีพริกเป็นตาย้านอีหลี อืม น้ำมันคือจังพริกเผานี่ล่ะ เอาใส่หมดๆ เดี๋ยวมันบ่เผ็ดบ่ ใส่แล้วจ้ะคนกันเลยทีเดียวอืมสีพริก แต่น้องขออนุญาตคนกัน อืม โอ้ สีพริก กินได้บ่น้อจ้ะ ตอนแรกแกว่าเอาเพิ่นคือให้น้ำพริกมาหน่อยแท้มันสิเผ็ดอยู่ติ เผ็ดบ่เผ็ดมาลองชิมกันเบิ่งจ้ะ อยากกินมาโดนแล้ว อืมคือจ้ะ อืม มันเข้ากันแล้ว มันเข้ากันเรียบร้อยแล้ว มาจ้ะ ซิมกันเลย อืมกิน หอมจ้ะหอมบักพริก อือหือ ฮะ คำเดียวฮู้เรื่อง อ๋อมันเผ็ดอีหลีจ้า โอ้ขนลุก ป้าเผ็ดจนขนลุกแหม อือ ป้าเผ็ดคักจ้าแต่แซ่บ รสชาติ นัวแซ่บ แซ่บกว่ามาม่าเกาหลีอีกเด้อจ้ะมันเข้ากับ รสชาติของคนไทยหลายกว่า อือหือ อือหือ กล่องต่อไปใส่เครื่องซอง อืม เผ็ด เผ็ดจ้าเผ็ด อืม ระดับพริก ล้านสกอร์ อ้า เผ็ดจ้า เผ็ดเผ็ดเผ็ด ต่อกันเลยเนาะจ้า ทำยังไงเลย อืม เผ็ดเผ็ด เผ็ดคักจ้า <coughs> แต่แซ่บ อืม ผู้ใดมักเผ็ดเผ็ดต้องลองจ้ะ ท้าให้ลองความแซ่บ ความเผ็ด ฮ่า ใกล้หมดละ อืมเผ็ด อืม เหงื่อแตก ใกล้มาแล้วใกล้มาแล้ว คำสุดท้าย แซ่บจ้ะ แฟนน้องปรุงไว้แล้ว คนไว้แล้ว อ๋อ เผ็ดเผ็ด อ๋อเดี๋ยว แฟนน้องซุปเปอร์กินน้ำเลย สิกินให้หมดสามกล่องนี่ บ่กินน้ำเลย เออ กล่องเดียวก็สิตายแล้วจ้า เผ็ดเผ็ด มาเริ่มกล่องสอง อือหือ สองกล่องพอได้ไหม เมื่อนั่นแฝดน้องซื้อ เล่เผ็ดของโกดนี่มากินแล้ว เผ็ดอยู่จ้าแต่ว่ากับบ่เผ็ดแห้งปะนี่ เล่มันก็สิ คือขนมเนาะมันก็สิเผ็ดอยู่แต่ว่ามันก็เฮ็ดป้าเผ็ดพอดีอะ แต่อันนี้คือเผ็ดแบบ เผ็ดตายเลยอะ กินแล้วนี่ต้องแสบท้องแน่เลย แล้วบ่เป็นหยังจ้ะ เพื่อผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้คลิปนี้เยอะๆแน่นอนจ้าเนาะ แฟนน้องตั้งใจเฮ็ดอีหลีทุกคลิปเลยล่ะตั้งใจเฮ็ดทุกคลิป ถึงสิดีแน่บ่ดีแน่กะ ตั้งใจเนาะจ้า ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แฝดน้องพากินด้วยนะคะ ลุย อืม ทำไมมันเยอะจังเลย สู้ๆ อืม มึงปาก อาหาร ดับเผ็ดของแฝดน้อง โดนัทหนึ่งกล่อง น้ำมะพร้าว สู้ๆมาท่านในเขากันมาเนี่ย มาแล้ว มื้อนี้แอบแต่งหน้าโทนเกาหลี แต่ว่า มาหมามาเลย หรือว่าหน้าออกไปโซนมาเลเซียอยู่ <laughs> แม่นเนาะของมาเลเนาะจ้ะเนาะ คันว่าพี่ก็ขอโทษนะจ๊ะเนาะ มา โอ้ เฮ้จ้ะ โอ้ เผ็ดคักจ้า แฟนน้องขอถอนคำบอกขอสองกองกับพ่อ ตอนนี้พ่อไหวแล้ว เผ็ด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  ออกหูเลยทีเดียว สองกองกับพ่อไหวแล้ว ลุยจ้ะ อือหือ ใกล้แล้ว อีกนิดเดียว โอ้ยเผ็ดเผ็ด เผ็ดคักเด้อจ้า โอ้น้ำหูน้ำตามาแล้ว อืมอร่อยครับ อีกหน่อยเดียว อืม หมดแล้วจ้า อ้าว กล้องที่สามบลอดจ้ะ มึงเหงือ มึงเหงือแฟนเนาะ ผักแดงมาเลย ขออนุญาตกินน้ำนะจ้ะ ดูนะจ๊ะ โอ้ น้ำหูน้ำตามา แซ่บแซ่บ อือหือ เผ็ด โอ้มึงเหงื่อ เขาว่ากินน้ำบักพร้าวช่วยลดเผ็ดได้ดี มันยังไม่ช่วยอะไรเลย เผ็ดครับ อือหือ โอ้ เผ็ดคักจ้ะ สไปอีกหนึ่งขวด ผสมกันเลย อืม อ๋อแซ่บท้อง อ๋อ อืม อ่ะเผ็ดคักจ้ะ อือหือ อืม เผ็ดเผ็ดอือหือ หาซื้อมากินเนาะจ้าผู้ใดมักเผ็ดเผ็ด เผ็ดอีหลีแซ่บอีหลี เป็นยังไงกันบ้างจ้ากับ แนวกินที่แฝดน้องหามาสู่พี่สู่น้องกินสู่พี่สู่น้องเมืองมือนี่ สะใจเนาะจ้าเนาะเผ็ดสะใจขนาดกับมาม่าเผ็ด Ghost Pepper พันสกอร์วิล มื้อนี้แฝดน้องก็ทำภารกิจสามกล่องบ่สำเร็จจ้าเหลืออีกหนึ่งกล่องเนาะ บ่น่าไหวจ้า ว่าหันนี่ก็ ไปกินน้ำเป็นสองสามขวดเลยทีเดียว กว่าสิเศร้าเผ็ดกว่าสิมาปิดคลิปได้เนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปมื้อนี้เนาะคันถึกใจพี่น้องเนาะจ้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แฝดน้องพากิน too M Channel ด้วยนะคะจะได้มีแรงขับเคลื่อนหาแนวแซ่บๆมาสู่พี่สู่น้องกินสู่พี่สู่น้องเมืองคือเก่าเนาะจ้าเนาะขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับการติดตามรับชมบ่ว่าสิหน่อยสิหลายก็เป็นกำลังใจให้แฝดน้องเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆนะจ้าเนาะบ๊ายบายไปแล้วจ้า เผ็ดแซ่บบ๊ายบาย